ศรัทธาที่ไม่หวั่นไหวผู้เจ้าเรียกว่าตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโนปสันโนคือเลื่อมใสอภิคืออย่างยิ่งเลื่อมใสอย่างยิ่ง เอกันตคโตคือไปส่วนเดียว ตถาคเตคือในตถาคต เลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียว ไม่ฟังคนอื่น และโยมลองดูถ้าโยมเนี่ย ตัดสินใจ กับพระพุทธเจ้านะปลงศรัทธาลงในไปลงในพระศาสดาอาตมาขอสักปีเดียว นะ โยมอ่านหนังสือพุทธวจนะเนี่ย นะเท่านั้นอย่าอ่านอย่างอื่น นี่ไม่ใช่คำที่อาจารย์คึกฤทธิ์แต่งหรือเขียนนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่คำของอาจารย์ของอาจารย์อาตมา อาจารย์โน้นอาจารย์นี้อะไรอย่างนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่คำของอุปัชฌาย์อาตมา นะ แต่เป็นคำของตถาคต เป็นข้อมูล สองพันห้าร้อย กว่าปี เอามาจากพุทธวจนะที่อยู่ในพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐบอกเล่มข้อหน้าไว้ให้เสร็จเป็นหลักฐานที่เก่าที่สุดในโลก นะสืบทอดกันมา โยมลองอ่านศึกษาสักปีหนึ่ง และโยมจะไม่หยิบหนังสือทางพุทธศาสนาเล่มใดอีกเลย จะอยากอ่านแต่คำพระศาสดาอย่างเดียวเท่านั้น อาการนี้มันจะเกิด นะวันนี้ นิมนต์ อาจารย์จากสวีเดนมาด้วยอีกสองรูปจาก ที่กำแพงเพชรอีกหนึ่งรูปหลายๆรูปมา ท่านเล่าให้อาตมาฟังว่า สาธมิกของท่านเนี่ยแต่ก่อนเคยศึกษาคำสาวกเต็มไปหมดเลย พอมาศึกษาคำพระพุทธเจ้า เกิดอาการยังไงรู้ไหมเอาหนังสือสาวกทั้งหมดไปฝังดินหมดเลยเผยแพร่ต่อไม่ได้มันเป็นข้อมูลผิด ให้ปลูกพิจารณา มันจะเกิดอาการอย่างนั้นเลยโยมว่าเฮ้ยโอ้โหไม่ใช่ละ คำพุทธเจ้าเท่านั้นที่เราจะต้องเผยแผ่ออกไป และจะกลัวการ การบอกสอนผิด โยมจะกลัวการบอกสอนผิด และเราจะกลัวการแต่งใหม่ เราจะไม่กล้าบันทึกเขียนอะไรใหม่ๆออกไปนะ นอกจากการประกาศคำตถาคตออกไปเท่านั้น นะ ดังนั้นหนังสือที่อาตมาทำทุกเล่มจะไม่มีคำสอนของอาจารย์คึกฤทธิ์ไม่มี และต้องไม่มีด้วยนะ อ่ามีไม่ได้ และพระทุกรูปที่นั่งอยู่เนี่ยหรือทั่วทั้งโลกก็จะมีคำสอนตัวเองไม่ได้อีกเช่นกัน ดังนั้นที่เราเคยรู้ว่านี่คำสอนของหลวงปู่นี้หลวงตานี้หลวงอาหลวงลุงหลวงพ่อคนนี้ไม่ใช่เข้าใจผิดคำสอนมีแต่ออกจากปากพระศาสดาผู้เดียวเท่านั้นในโลก ที่เหลือเนี่ยจำเอาไป ใครจำผิดจำถูกใครจำได้มากได้น้อยเท่านั้นเอง นะนี่คือสิ่งที่เราไม่เคยทราบ เพราะหลักการตรงนี้เราไม่เคยทราบว่าพระศาสดาให้ฟังแต่คำตถาคตเท่านั้นมีพระสูตรอยู่สิบพระสูตรนี้ทำมาให้เสร็จเรียบร้อย ว่าไม่ให้ฟังคำคนอื่นพระองค์บอกสุตตันตะเหล่าใด ที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ จะเป็นคำร้อยกลองประเภทกาบกลอนมีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่ เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำ